สุ่มตี้เล่น EP 1มาดูกันค่ะ การสุ่มตี้ของพี่ยุ้ยเวลา อะไรนะ สี่ทุ่ม50 นาทีไปดูกัน แล้วก็ นี่ค่ะ ได้เพื่อนมาเขาก็เปิดไมค์คุยกันตอนแรกคิดว่าเขาสุ่มมาเหมือนกัน หรือว่าแบบเขามาสองอะไรเงี้ย
อะไรเนี่ยปักธงหรือยัง
แล้วก็มาเจอปักธงอีกต่างหากค่ะ
ก็เป๊ะ เป๊ะ
เกมแรกมาดูกัน ว่าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วไปนอนอะไรเงี้ยนะคะ พี่ยุ้ยก็เป็นคนนำโดดเลย
เอา
ก็โดดลงพีคค่ะ กระโดดพีคก็แยกย้ายกันฟาร์มพี่ยุ้ยก็ฟาร์มลงมาโซนลงสี ก็ได้ยินเสียง
โอ้ my god ข้างหน้าเต็มเลย
ตัว บวกกันพี่ยุ้ยก็ขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมาคิดว่าจะกดข้างล่าง เสียจังหวะนิดนึงค่ะพี่ยุ้ยยิงฝั่งนู้นล้มไว้พี่ยุ้ยน่าจะ snap นั่งลงก่อนสุดท้ายค่ะพี่ยุ้ยโดนเพื่อนเขาดึงหัวเอานะคะ จะมีตัวขึ้นมาชิดค่ะพี่ยุ้ยวางกับดักระเบิดไว้2ลูกเขาก็ขิดไป
พี่ไม่มีปืนอะไรวะสน AW ครับ
คือตอนแรกอะพอขิดไปใช่ไหมมาดูเอ้าเขาแคนเดียวกันนี่กูต้องโดนด่าแน่ๆเลยเพราะว่ากูวิ่งแยกแล้วไปขิดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเพื่อนก็ไม่ด่าค่ะชุบพี่ยุ้ยขึ้นมาจนพี่ยุ้ยมีของเล่น
ฟ้า
แล้วก็พยายามแบบช่วยตัด
รู้ไปตก
damage ฝั่งนู้นนะคะพี่ยุ้ยก็เคาะเจอตัวไหนก็ยิงยิงเจอตัวไหนก็ยิงยิงอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้แบบคิดอะไร
อยู่ถ้าไม่ เป็นตอนนี้ตอนนี้ต้องขึ้นถึงดี
ดีดไปโรงพยาบาลก็ได้นะ
มากมายนะคะ น้องมันก็บอกว่าเดี๋ยวดีดตัวไปขึ้นบ้านโรงพยาบาลดีกว่าเราก็เลยตามเลยค่ะเพราะว่าเรารู้ว่ามีตัวอยู่ตรงนั้นพี่ยุ้ยเปิดไมค์นะคะพี่ยุ้ยเปิดไมค์แต่พี่ยุ้ยไม่กล้าพูดเฉยๆบางทีคือแบบ
บ้าน อ๋อ เลกสีลงอยู่เนี่ย
กลัวโดนด่าเพราะว่าสุ่มตี้มาแล้วแบบกลัวแบบไปแยกตายคนเดียวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกลัวมันจะมาสภาพนี้นะคะพี่ยุ้ยก็พยายามแบบโคบน้องนะ
ดีดไปดีดมาดีดไปดีด
เล่นออกกันหมดแล้วเหรอ
คะเห็นศัตรูอยู่ตรงไหนก็พยายามแบบตัด
ระวัง
damage ฝั่งนู้นให้ได้มากที่สุดช่วยกระจาย
อยู่แบบ ไม่นอก
damage อะไรเงี้ยค่ะจังหวะนี้ค่ะกะว่าจะไอ้นี่แล้วจังหวะกระโดดลงพอดีคิดแล้ว
หนุนดักข้างหลัง
อยู่ข้างล่าง
น้องมันก็ยังตามมาชุบได้คือน่ารักมากจริงๆไม่บ่นสักคำค่ะคือความเกรงใจพี่ยุ้ยน่ะมีเพราะว่าการสุ่มตี้บางที
วะ
ถ้าเจอเพื่อนที่ดีก็ดีค่ะถ้าเจอเพื่อนไม่ดีก็คือแย่เหมือนกันนะคะจังหวะนี้น้องมันเข้าชิดพี่ยุ้ยก็กะว่าจะเข้าตามแล้วทีเนี้ยพอเขาโถมระเบิดมาพี่ยุ้ยก็เลยถอยตั้งหลัก
โอ้ตายรัว ระเบิดมารัวๆเลย ไหนวะ
นะคะก็เลยมาโคบไกลให้น้องมันนะคะเป็นตัวโคบให้น้องมันเจอศัตรูมาชิดน้องพี่ยุ้ยก็เคาะเคาะโคบโคบ้ค่ะแต่ไม่ได้บอกว่าเจ็บนะตัวนั้นเจ็บนะคะอะไรเงี้ยพี่ยุ้ยก็ไม่ได้บอกโคบไกลๆค่ะตอนแรกหลังอ่ะคิดว่าไม่มี
เอ้ยเข้า โอ ยตัวนั้น เออ
เหี้ยตอนจะหมด
ตัวสุดท้ายค่ะมีตัวเข้าหลังเขาน่าจะเพิ่งเกิดลงมาเก็บของ
เหลือเจ็ดนัดเอง
ที่เดิมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจพี่ยุ้ยก็ล่วงไปจังหวะสุดท้ายค่ะพี่ยุ้ยก็เลยเปิดไมค์คุยกับน้องเขามาฟังเสียงกันค่ะว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไง
หลังนะเพื่อนหลังตรงเราอ่ะหลังตรงเรามันมีตัวเพิ่งเกิดแล้วได้ปืนอ่ะเมื่อกี้
สาวใช่เจ๊ยุใช่ยุ้ยไหมคะ
คะ
ใช่เจ๊ยุ้ยไหมคะ
ยุ้ย
ใช่ยุ้ยผลไม้ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
FC ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ได้เจอนะคะขอบคุณที่ชุบด้วย
ไต่
จ้าวันนี้ดูไลฟ์สดอยู่
อุ๊ย